สอนวิธีลบเมลแดงออกจากรหัสแบบฉบับยังสามารถพิมพ์ไทยในเกมได้อยู่ย้อนความเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมสอนลบเมลแดงออกโดยวิธีการเปลี่ยนอายุรหัสให้น้อยกว่า สิบสาม แต่ข้อเสียคือเราจะไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้มาคลิปนี้ผมเพิ่งจะค้นพบวิธีที่จะสามารถลบเมลแดงออกได้ด้วยแถมยังจะสามารถพิมพ์ไทยได้อีกด้วยวิธีนั้นก็คือเหมือนเดิมเลยครับให้มาดูตรงที่อายุเราให้เราตั้งอายุต่ำกว่า สิบสาม สมมติใช่ไหมทุกคนเนี่ยดูคลิปนี้วันที่เท่าไหร่ให้เราตั้งวันเดือนตรงกับวันนั้นเช่นวันที่ถ่ายคลิปวันนี้เป็นวันที่สองผมจะตั้งเป็นสองแล้วก็เดือนกุมภาก็คือตรงข้างหน้าสองตัวเนี้ยต้องเป็นวันเดียวกับวันที่ดูคลิปจากนั้นเลขตรงด้านหลังตรงเนี้ยครับเอาคศปัจจุบันอย่างเช่นตอนเนี้ยสองพันยี่สิบสาม ไปลบ สิบสาม ก็จะได้ สองพันสิบ จากนั้นให้ปรับวันที่เนี่ยจากวันเดิมเนี่ยอย่างเช่นวันเนี้ยวันที่สองให้บวกเพิ่มเข้าไปหนึ่งวันนะครับถ้าวันนั้นเป็นวันที่สองเลือกเป็นวันที่สามหรือถ้าวันนั้นเป็นวันที่ห้าให้เลือกเป็นวันที่หกนะครับที่ผมให้เลือกวันที่บวกไปอีกหนึ่งวันแล้วก็เดือนเดียวกันแล้วก็คศลบสิบสามเพราะว่าตอนเนี้ยรหัสเรายังอายุต่ำกว่าสิบสามอยู่ใช่ไหมแต่พอเป็นวันพรุ่งนี้ปุ๊บพรุ่งนี้มันก็จะเป็นวันที่สามกุมภาก็แปลว่าอายุในรหัสของผมเนี่ยจะครบสิบสามปีมันก็จะกลับมาพิมพ์ไทยได้แค่รอแค่วันเดียวเท่านั้นนี่นะครับลองพิมพ์ไทยดูก็สามารถพิมพ์ไทยได้ปกติเลย